อี พี นี้เราจะเลี้ยงเราจะเหมาเลี้ยงเราจะเหมา
เอาอะไรครับหยิบมาใส่มา
ใส่เนี้ยใส่
เอามาใส่มาเทมาเอามา
นี่นะพ่อก็ช่วยกัน
อืม
พ่อก็ช่วยกันทอดแล้วนะคะทุกคน ยิ้ม
ฮะ
ยืนทำอะไรหน้าบ้านลับๆล่อๆ
นี่รับรอตรงไหนเนี่ย
<laughs>
รับรอตรงนี้ดิ
อ๋อเออ
หนักนะมึงอะเป็นเอามาก
มายืนทำอะไรยืนทำอะไรทนโทษ
มายืนทนโทษ หารถหาอะไรที่มันขายของมันไม่มีแค่เลยวิ่งผ่านเลยบ้านคุณมันเป็นบ้านอะไรวะ
ไม่มีอะไรวิ่งผ่าน
รอมานานแล้วเราจะต้องเหมือนเดิมไง
อะไรอ่ะ
ช่างมาเยอะ
อ่ะ
เราต้องเอาใจนิดนึง
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นฝ้าไฟสีกระจกกระเบื้องมากันเยอะเต็มบ้านหมดดูรถเด็กประมาณสักเกือบยี่สิบคันจอดอยู่
แล้วยังไง
ก็จะหาของเลี้ยงเขา
จะเหมาอีกแล้วเหรอ
ต้องเหมาแต่ว่าไม่มีเหี้ยอะไรให้เหมาเลยตอนนี้
น่าดีเอา
ไม่มีอะไรเลยเนี่ยจริงๆ
ตัวหอมมาไข่เจียวหมูหรือทอดหมู
เออป้าพานให้ป้าพานทำกับข้าวเลี้ยงทำไมเฮีย
ป้าพาน เออ หมูทอดเนี่ยหิวเลยหอมเหลือเกิน
เออกำลังหิวเลยเนี่ยตอนนี้เรารอรถแบบขายของถ้ามีอะไรผ่านเราจะซื้อเลยเหมือนเดิมครับทุกคน อี พี นี้เราจะเลี้ยงเราจะเหมาเลี้ยงเราจะเหมา
เราจะต้องรอดกันทั้งบ้านทั้งช่างทั้งทุกคนครอบครัวเรา
ช่างต้องต้องรอดเราจะเลี้ยงช่างเพราะว่าใครเป็นช่างที่บ้านเราอ่ะเราเลี้ยงดีหมดอยู่แล้วแต่ตอนเนี้ยไม่ม
ถ้างั้น อ่าถ้าอย่างนั้น ไม่มีเดี๋ยวเปิดคลิปก่อนแล้วกันมาหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
ี เออ เออ เอาเปิดคลิปก่อนสวัสดีครับ
BO YOSHI Channel กลับมาอีกแล้วนะคะวันนี้เรามายืน
กับ มหกรรมแห่งการเหมาของแล้วก็เลี้ยงช่างทั้งหมดเพราะว่าตอนนี้ช่างเราอ่ะโอ้โหตอนนั้นตอนนั้นยังน้อยตอนนั้นมีแค่พี่พวกพี่นายพวกแก๊ง
เมาส์ ใช่แล้ว พี่นายแล้วก็
แก๊งชาวต่างชาติตอนนี้แม่งมาทั้งแบบติดคิ้ว
ใช่ ครั้งที่แล้วมีพี่นายมีช่างโครงสร้างรั้วแล้วก็มีพี่ติดกล้องวงจรปิด
ใช่ เออ ใช่
รอบนี้มีพี่ฝ้าพี่คิ้ว
ฝ้า คิ้ว
กระจกแล้วก็พี่นายเหมือนเดิม
จก เราก็จะต้องจัดให้ได้วันนี้แต่ยังไม่มีอะไรมาเลยเนี่ยคลิปนี้จะเป็นคลิปหรือเปล่ายังไม่รู้
ถ้างั้นตัวไปยืนรอฝั่งนู้นไป เออไปยืนรอไว้เดี๋ยวมาแล้วเรียกเขาด้วยนะ
จะดำนะ
ก็ต้องเพื่อช่างแล้วตัวต้องเสียสละไหมล่ะ
ตัวต้องเสียสละไหมล่ะ
นี่ฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
มาอยู่ๆมันร้อนวะ
ไปถามพวกพี่ๆเขาดีกว่า
ว่าอยากกินอะไรเหรอ
หิวไหมหิวไหมเดี๋ยวถ้ามีอะไรมาจะเลี้ยงไปพ่อถามพ่อกันเลยดีกว่าพ่อไปถามคนในบ้านนี้ว่าหิวเปล่าไปถามคนในบ้านนี้ว่าหิวเปล่า
อ๋อ
มึงบ้าหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะถ้ามีอะไรมาพ่อโบกเลยนะรู้ป่ะแต่รถเก็บเสล็กพ่อไม่ต้องโบกนะไม่มีอะไรขายแล้วหมดแล้วรู้ป่ะเพราะพ่อเอาไปขายหมดแล้วอย่าว่าเลยทุกคนจำลอกในในใน อี พี ที่แล้วได้ไหม อี พี ที่พ่อบอกว่าจะขายมาสด้าพร้อมลอกเยอะๆโดนขโมยไปหมดแล้วไอ้เหี้ยยังไม่ทันได้ขายเลย
เออเออเออ อ้าวจริงเหรอ บอกว่าเหี้ยอะไรล่ะ อ้าว
นั่งเครียดอยู่เนี่ย
นั่งเกียจนั่งเกียจ
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
ไม่แล้วเดี๋ยวตอนแรกนึกว่าฉันลอก
อย่าให้กูเจอไอ้สัตว์ใครขโมยพ่อกูไปมึงโดนกูเนี่ย
นึกว่าฉันลอกที่ไหนได้เบาะเบิกเขาองค์เก้าอี้ที่ไปวางไว้นู่นน่ะ
ไปหมดเลย
ไปหมดแล้ว
จริงเหรอ
อ๋อไอ้เหี้ย
เนี่ยนั่งงงก็หมับเลยเนี่ย
หลังคาจะไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือ
อ๋อไอ้รีสอร์ทพ่อนี่จะเป็นป่าอีกแล้วไอ้เหี้ยแถวนั้นมันอะไรเนี่ย
ใช่ โจรแม่งเยอะมาก
โอ้ยสัตว์
เอากล้องวงจรปิดไปติดให้พ่อ
นั่นแหละหายยันกล้องนั่นแหละไอ้เหี้ย
มันก็ขโมยกล้องไปด้วย นี่ถ้าคืนนั้นพ่อไปนอนเฝ้านะ
พ่อก็หายพ่อก็หาย
อ้าว
ธรรมดาที่ฉันร้องไห้เวลาฉันเสียใจ
โดนขโมยไปหมดแล้วไอ้เหี้ยยังไม่ได้ไปขายเลย
ธรรมดามาเสียใจนะ
ช่าง หิวไหม
ถาม ถามทีละคน
ช่างต้องตอบว่าหิวนะ <laughs> นี่ช่างกระจก
อ่ะ
ช่างกระจกครับหิวกันไหมครับ
เนี่ยถามน้องคนนี้เลย
หิวหิวน้องหิวไหม
หิวครับ
พี่ลูกพี่ไม่เลี้ยงอะไรเลยใช่ป่ะมาทำงานกับลูกพี่น่ะลูกพี่อย่างงี้ออกต้องลาออก
ออก ต้องลาออก
กูไม่ออกออกไปแล้วกูจะอะไรแดกโอเคหิวแล้วหนึ่งหิวแล้วสองหิวแล้วสามเดี๋ยวต้องถามทุกคนก่อน
อ่ะหิวหิวแล้วหนึ่ง นู่นนู่นนู่นถาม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 ลูกพี่หน่อย
หิวไหมลูกพี่
หิวแล้วครับ
หิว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 ซื้อกินเองพี่ เดี๋ยวไปหามาให้ล้อเล่นเห็นไหมหิวหิวหิว
หิวแล้วหิวแล้ว
ตอนนี้พี่เขาไม่มีบ้านจะอยู่ด้วยเนี่ย
อ้าว
เดี๋ยวเราต้องหาที่อยู่ให้พี่เขาด้วยเพ่หิวกันไหมเพ่ เดี๋ยวผมหาอะไรกระแทกปากให้นะเพ่อ๋อพูดยังไงวะไอ้เหี้ย เออตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรจะมาขายเลยพี่ผมอยากจะเลี้ยงทุกคนให้อิ่มแบบกลับบ้านเป็นหลับปุ๋ยเลยอะไม่มีมีอะไรมาขายอีกที
เออ ถามพี่เขาได้อยากกินอะไร
อยากกินอะไรพี่ พี่อยากกินเสือเหรอผมไม่หาที่ไหนให้ พี่เขาหิวแล้วล่ะดูแล้วเดี๋ยวเราต้องไปดูฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะถึงเวลาเลิกงานพอดี
ใช่นี่มันใกล้จะห้าโมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูซิว่าอะไรผ่านมาบ้าง
One pair of pants later.
มาแล้วลูกชิ้นมาแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวไม่ทัน
อะไรวะยิ้ม
ลูกชิ้นลูกชิ้น
โอ้โหให้เข้ามาเลยไหม
พ่อค้าเข้าไปเลยเข้าไปเลยพี่เมียผมเนี่ยมันไม่ทำงานแม่งผมนั่งรอจนเนี่ยโอ้โห มามามาเข้ามาเข้ามากุ้งกิ้งหน่อยพี่กุ้งกิ้งหน่อย เออกุ้งกิ้งหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวผ่านด่านก่อน
ผ่านด่านผ่านด่าน
โอ้ผ่านด่านก่อนสิบไม้สิบไม้
ผ่านด่านเอาอะไร เอาสิบไม้เหรอไปเดี๋ยวเอามาส่งเดี๋ยวเอามาส่งมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เขาจะออกมาถึงเขาก็สั่งเอาเลย
อ๋อดูดิเนี่ยเดี๋ยวก็งงอีก
เอาก็เข้ามาขายในนี้ใช่ไหมอ่ะ
เออล็อกเลยล็อกเลยเมียไปไหนมาเนี่ย
เฮ้ยนี่เขาสั่งของกันหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหมาแล้วเหรอ
เนี่ย
เหมาหมดเลยใช่ไหม
หมดตู้เท่าไหร่พ่อค้า
โอ้โห
ให้พ่อค้านับก่อนเลย
พ่อค้านับดิกี่ไม้
ครับบอกปวดหัวแล้วกูไอ้ไอ้ที่กูก็จะตัก
เออ
ไอ้นี่กูก็จะทอดเออ
ไปเรียกไปเรียกเพื่อนมาไปเรียกเพื่อนมา
เขาให้หนูมาเอาให้
เหรอเอาไปอีกคนละยี่สิบไม้
บอกมาเอาเองดิเขาทำงาน
เอาไม้เปล่าๆนะ ไอติมไอติมเหลือเยอะเปล่า
โอ้กองเชียร์อะไรลุมๆมาก
เยอะแยะ เทียบเหมา
ให้วุ่นไปเลย
พ่อค้าให้คนงานให้ไปทั้งหมดเลย
ครับ
ใช่
เขาสั่งอะไร
เอาเลยเอาให้หมด
เออ
นี่เอาให้หมด
เพราะว่าคนงานเขาเดี๋ยวเขาจะได้ไปกินแล้ว
อันนี้อันนี้กี่ไม้
ร้อน
ทำงานเขาอีก
ฮะ
อันนี้ร้อนหนึ่งสองถุง
ร้อยหนึ่ง
อ่านับไปนับไป
จำไว้จดไว้
อ่าหนึ่งร้อยพอไปเนี่ยมันน้อยไปนะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่อีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง
ใช่
อ่า
โอเคอ่ะแล้วก็พี่ป๋องอีกคนหนึ่งสองสามสี่
พี่ป๋องเอาอะไร
ไปเลยให้เขาทอดไป
หกคน
หกคน
มาเลือกเลยมาเลือกเลย
คนละห้าไม้หกไม้อะไรหยิบไปเลย
คนละสิบไม้
มาเลือกเลย
อ่า
ก็หกสิบไม้
หยิบใส่ตะกร้าเลย
หยิบเลยครับ
รวมๆมา
เอาไปหมดตู้เลย
เอาตู้ทอดด้วยไหม
เอาตู้ด้วย
โอ้โหซื้อ
วันเนี้ยพ่อค้ามอไซค์ด้วยไหมมอไซค์เอา
ซื้อยันตู้
เอามอไซค์ด้วยเหรอ แล้วพ่อพรุ่งนี้พ่อค้าจะขายอะไรอ่ะ
เดินดิ ดีด้วยไหม
เศษเหล็กโลสิบสองบาท
ดีด้วยไหม
เศษเหล็กโลสิบสองบาท
เจ็บมากี่ครั้ง น้องก็ยังไม่เข็ด
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
โอเคทุกคนตอนนี้พี่ยิ้มไปเตรียมหม้อนะคะน้ำมันพืชมาแล้วนะคะช่วยพ่อค้าทอดแล้วค่ะเพราะไม่ทันแล้วช่างหิวมากตอนนี้
ทันช่างหิว
ไม่ทันไม่ทันเร็ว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 
ค้าจ้างผมได้นะ
เฮ้ยหักหัวคิวไม้ละบาท ทอดเอง
อ่า
พ่อค้าจำได้ไหมเนี่ย
อร่อยไหมคะลองชิมป้า
อร่อยค่ะ อร่อย
อย่าให้ขอบคุณ
อร่อยทุกอย่างเลย
อร่อยทุกอย่างเนาะ
ได้
ค่ะ
เอาอะไรครับหยิบมาใส่มา
ใส่นี้ใส่นี้
เอามาใส่มาเทมาเอามา
เอาเลยอ่าไอติม นี่นะคะพ่อก็ช่วยกัน
อืม อืม
พ่อก็ช่วยกันทอดแล้วนะคะทุกคน
อืม
มาหยิบให้หน่อยดิ
อืม
อ่าเอาหยิบได้เลยพี่
พ่อค้านี่ขี้เหนียวน้ำมันแล้วเกิน
เหมาเหมา
นี่น้ำมัน
ฮะ ฮะ
นี่น้ำมันใส่ไหมรวมเลย
เฮ้ยไม่ได้รวมกันเขาไม่ได้
ใส่ได้เหรอไม่เหมือนกันน้ำมันไม่เหมือนกันผิดสูตรผิดสูตร
เดี๋ยวเดี๋ยวมันผิดศีล ผิดศีล
อันนี้เราเปิดแข่งร้านข้างๆ
พ่อค้า
เฮ้ยน้ำมันเดือดแล้วเว้ยอันไหนเจ๊อันนี้ใช่ไหม
จ้า
หนึ่ง
จัดไปกี่ไม้
สองสามสี่ห้าหกไม้
อ่ะหกไม้
เอาเหลืองเลยไหม
แจ๋วเว้ยเออว่ะ
เหลืองเลย
อืม
อย่าไหม้นะ
เฮ้ยใส่หม้อเราดีว่ะตัว
อืม
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ไม่นะ
อืม
นี่นะคะทุกคน
เอาให้ครบร้อยเอาให้ครบร้อยโหนี่ดูดิ
โอ้ยระเบิด
โอ
โอ้
ย้ พ่อค้าผมทอดเก่งกว่าพ่อค้าอีก
บอลโดนตีนมากเลยนะคนนี้ต้องบอกว่าลูกชิ้นเนี่ย
อ้าวรับไปก่อนครับ
มันน่าอร่อยมาก อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่
สุดยอดสุดยอดของใคร
หนึ่งชุด
ของใครอ่ะ
ของใคร
สองชุด
ของใคร อ๋อ
ของใครนะของลุงอ๋อของของลุงยังไม่ต้องให้เขา
ของลุง
เอาให้เขาก่อน
กล่องเลย
เท่าไหร่อ่ะนับไว้ยัง
อันนี้นี่ร้อยหนึ่งเปล่านี่ร้อยป่ะอ่าร้อยอ่า
ร้อย
เอาเลยค่ะพี่
เอาก่อนแล้วเดี๋ยวอีก
กินเลย
อ่า
ไอติมไอติม
ค่ะ
หมด
เอาตัวไม่ทอดแล้วเหรอ
โอ้ไม่ต้องทอดแล้วลูกค้าทันแล้ว
อ๋อลูกค้าซาแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้ช่วงอะไรนะเวลาครับขัน
เหรออุ้ยมาอีกคนนึงแล้วนะ
ใช่ มาโอ้โหช่าง
ช่างฟ้ามาอีกแล้วนะ
เอาละครับได้เลยครับ
ฟ้ามา
ตัวทอดให้ช่างฟ้านี้หรือว่าตัวทอดไม่อร่อย
อ่ะ อ่ะเมื่อกี้อันนี้บวกไปเจ็ดห้าแล้วใช่ป่ะพี่อันนี้ไม่ไม่ได้นับใช่ไหมอ่ะพี่ฟ้าพี่ฟ้าหยิบมาพี่ฟ้า
อ่ะหยิบมานับไม้นะคะหยิบเลยพี่
พี่ฟ้าทอดกับผม
เต็มที่เดี๋ยวยิ้มทอดให้อาจจะไม่อร่อย
หยิบเลยนะครับไม่เกรงใจนะ
ไม่ต้องเกรงใจพี่
ไม่ต้องเกรงใจอาจจะ
มาเดี๋ยวให้ให้พ่อค้าเขานับเอาเอง
อาจจะไม่อร่อยเท่าพ่อค้าทอด
เฮ้ยอร่อยฝ่า
จริงเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โหจะรีบทำไมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่แดกไรสัตว์เอ้ย
เอาขึ้นมา พี่แหวนตกใจเลย
แหวน
ทางฟ้าบอกกูไม่แหลกแล้วแม่งเอาตะกร้าใส่ให้
เออ
โอ้โห
กูกูไม่แหลกแล้ว
เท่าไหร่สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบโอ้โห
ไม่พอโถ
ไม่พอพี่หยิบอีกหยิบอีก
เอามาให้มันครบร้อย
เออครบร้อยไปเลย
ไปครับจัดไป
สี่สิบแล้วเอาให้ครบร้อยไม้ละห้าบาท
เฮ้ยไม้ละห้าอ่ะห้าสิบ
อ่ะห้าสิบสิบแล้วอ่ะ หกสิบ
มาตะคงให้
อ่ะเจ็ดสิบ
หมดตู้
ใส่ได้อีกเยอะเนี่ยใส่มาเหอะ
พอพอไหม
พอ
ไม่ได้ใส่
อ่ะแปดสิบ
ใส่ไหม
พอก่อนพอก่อน
พอแล้วมั้ง
พอก่อนพอก่อนเต็มแล้วโอเคแปดสิบบาทนะหม้อนี้บอกเลยว่ารอบนี้นะคะ
งานใหญ่ งานใหญ่วันนี้
เหมาครั้งนี้เราอิ่มกันทั้งช่างทั้งบ้านทั้งพ่อทั้งแม่โอ้โหทุกคนเลยค่ะหิวมากบอกเลยลูกชิ้นนี่เป็นอะไรที่แบบเราชอบกินมากๆ
อ่ะใส่มา อ่ะใส่มาอะไรใส่มา
โอเค ร้อนร้อนร้อน
เนาะ
ใส่มา
พ่อ
อันนี้แม่งไม่ร้อนเลยลม
เฮ้ค่ะกินให้อร่อยค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ
ลูกชิ้นกินส้มตำกันด้วยนี่ขอกินเองบ้างนะ อืม ตัว อร่อยมากเลยอ่ะนี่หนูขอหนูขอจิ้มเพิ่มได้ไหมคะพ่อคะ นี่นะคะขอแบบเยิ้มๆแบบนี้เลย
อันนี้เท่ากับหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมพ่อค้า
อืม
รวมกับอันนี้แปดสิบใช่ป่ะ
อร่อยมาก อืมตัว ตอนนี้ลูกค้าฟ้าแล้ว
ลูกค้าซาแล้วเพราะว่าหมดตู้แล้วไง
ได้
บอกแล้วว่ากูเอาหมดตู้อ่ะ
อ่ะกินโชว์หน่อยดิ
ขอชิมลูกชิ้นแบบว่า อร่อยอร่อยหน่อย
โห
อืมอืมกรอบ
อร่อย
อืม
อ้าวเฮ้ยตัว
อ้าวพ่อค้า
หมดตู้
ตะกร้าสุดท้ายเอาไปให้หมด
หมดตู้เลยจริงๆ
กูบอกแล้วว่ากูเอาให้หมดแต่วันเนี้ยอืม
เออ
นับมาเท่าไหร่
รวมยอดมาเลยนี่หมดจริงๆเลยทุกคน
รวมยอดรวมยอดหมด
ตอนแรกคิดว่าจะไม่หมดโอ้โหหมดยังเหลือไอติม
พ่อค้าพ่อค้าเดี๋ยวเดี๋ยวหลังกล้องแล้วเดี๋ยวพ่อค้าค่อยเอามาวางที่เดิมนะ เออ
เฮ้ยไม่ใช่ทอดหมดแล้ว
หมดจริงๆหมดจริงๆพ่อค้ากลับบ้าน
โอเค อิ่มหนำกันทั่วหน้าทั้งบ้าน
ไปกันแนบเลยนี่
นี่ยังไม่พอ
ฮะ
เดี๋ยวมีอีกคันหนึ่ง
ใช่เหรอ
เออเดี๋ยวป้า
ใครมันมาขายอะไรนักหนาวะพอแล้วพ่อค้าเอาไอติมมาใส่ขนมปังหน่อยว่ะ
โอ้โหตบด้วยไอติมด้วยเหรอ
โคตรอะบอกเลย
อืมอืม
โนนหนึ่งอะครับ
กินมากกินมากกินมาก
อืม
โหไอติมเขาหวานหอมดีว่ะ
ถึงว่าเขาบอกไอติมอร่อย
Eighty thousand impressions later.
เป็นยังไง
เรียบร้อยโอ้โหแบบ
เกลี้ยง
บอกเลยว่าถูกมากๆนะครับเหมาหมดนี่เพิ่งจะสองร้อยบาทเอง
บ้าเลย อ่าหนึ่งพันสองร้อยบาท
เราให้พิเศษพ่อค้าไปเออเรียบร้อยครับผม
อ่า ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เรียกว่าเกลี้ยงตู้นี่ถ้ากูมีโค้กกูเอาน้ำแข็งไปแดกต่อแล้วเนี่ย
เออ
นี่อันนี้เหลืออีกเดี๋ยวของพ่อเอ่อตอนเย็นเป็นยังไงบ้างครับกับ
เอาไว้กิน ของพ่อของแม่
อี พี นี้ครับเหมาของเลี้ยงคนงาน
ใช่แล้ว คนงานช่างพี่ช่าง
ทั้งบ้าน อี พี ที่แปดร้อย
โอ้โหบอกเลยอิ่มหนำสำราญเบิกบานกันทั่วสำหรับพี่ช่างแล้วก็ครอบครัว
ใช่ ไม่ทำงานแล้วอ่ะนอนกันหมดแล้วอ่ะ
นู่นอิ่มกันหมดแล้วนอนกันแล้วโอเคป่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ใช่ ไป
subscribe ให้โบโยชิ
ใช่แล
Channel ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเหมาอะไรเลี้ยง
้ว ใช่
คนทั้งบ้านนะคะพวกเราต้องรอดนะคะวันนี้ลาไปก่อนคลิปนี้
ใช่ รอด
bye bye สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทำงานบ้านพี่ยิ้มอ่ะอิ่มทุกคน
อ่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะกินหนักขนาดนี้นะคะ Cleo Fiber นะคะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นซื้อสองกล่องนะคะแถมไปเลยแก้วชงบอกเลยอย่างนี้ใช้ดีมากนะคะเข้าไปซื้อได้นะคะที่นี่เลยลิงก์ข้างล่างเพจ Cleo Fiber หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไปไปดูบ้านกันดีกว่า